สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับโปรแกรม MATLAB นะครับวันนี้จะมาสร้าง Function สำหรับการแปลงหน่วยอุณหภูมินะครับ ซึ่งเริ่มแรกเราก็จะพิมพ์ Function นะครับ แล้วก็เริ่มด้วยตัว a เท่ากับ ใช้คำสั่ง temperature ครับ temperature แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรก็ได้เราพิมพ์เป็นเซลนะย่อมาจากเซลเซียส ต่อไปก็จะเป็นการแปลงอุณหภูมินะก็คือเคลวินนะครับ เท่ากับเซลเซียสเนี่ยบวกด้วย สองร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ครับ ส่วนฟาเรนไฮต์นะครับจะเท่ากับ หนึ่งจุดแปด คูณด้วยเซลนะครับบวก สามสิบสอง ส่วนโรเมอร์ครับโรเมอร์จะเท่ากับ จะเท่ากับฟาเรนไฮต์นะครับ บวกกับ สี่ร้อยหกสิบเก้าจุดหกเก้า นะครับ A ก็จะเท่ากับให้มันออกมาเป็นเวกเตอร์นะครับเป็นแนวตั้งครับ A เท่ากับแล้วก็ให้เซลเคลฟาแล้วก็ R เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องกด run นะครับสิ่งที่เราต้องใส่ก็แค่พิมพ์ตรงนี้นะครับ temperature แล้วก็วงเล็บ เราก็จะใส่สมมติอุณหภูมิ สิบ องศา เราก็จะใส่ก็จะตอบออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ใส่อันนี้นะครับ มันจะออกมาเป็นอีกแบบนึงจะไม่ มันจะไม่แสดงอะไรเลย เพราะว่ามันแค่ให้เรากรอกแต่ไม่ได้ให้เราตอบนะครับ เราก็ต้องใส่อย่างนี้นะครับ เพื่อให้มันตอบกลับข้อมูลมาให้เรานะครับ เพราะว่าอย่างอันนี้ answer นะครับ เห็นไหมว่ามันอยู่ในนี้ แต่ว่าถ้าเราไม่ใส่คำสั่งมันก็ไม่ออกมานะครับ ก็จะอยู่แค่ในนี้ใน value ของ workspace นะครับ ลองอีกก็ work อย่าง temperature นะครับ temperature ลบสิบนะครับ จะเห็นว่า Fahrenheit Kelvin แล้วก็ Romer ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ แสดงเห็นว่ามันคำนวณตามที่เราตั้งไว้ หรือจะเป็น temperature temperature หรือจะเอาเป็น ห้าสิบ องศา ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับตัวคำสั่ง temperature นะครับ มันแล้วแต่เวอร์ชันบางเวอร์ชันไม่ได้ใช้คำสั่งนี้นะครับ ก็สำหรับการใช้ Function เพื่อแปลงค่าอุณหภูมิ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ